อภิสิทธิ์เวชชาชีวะและนายกรจาติกวณิชค่ะเข้าหารือกับกลุ่มนักธุรกิจและนักลงทุนที่บริษัทหลักทรัพย์บัวหลวงจำกัดมหาชนนะคะเพื่อฉายภาพอนาคตเศรษฐกิจไทยผ่านนโยบายที่เน้นความโปร่งใสและตรวจสอบได้ค่ะโดยนายอภิสิทธิ์ระบุถึงการเรียกความเชื่อมั่นจากนักลงทุนผ่านการชูนโยบายและประสบการณ์ของทีมเศรษฐกิจที่เคยพาประเทศฝ่าวิกฤตมาแล้วค่ะ
ในความจำเป็นที่จะต้องกระตุ้นเศรษฐกิจเนี่ย เราพร้อมที่จะใช้รูปแบบใดก็ตามที่คิดว่าจะได้ผลที่สุด นะครับแต่เราอยากจะชวนประชาชนว่า เลือกตั้งสี่ปีครั้งยุบสภาครั้ง หวังแค่โครงการเดียวแล้วคิดว่าจะมาทำให้เศรษฐกิจมันดีขึ้นชีวิตมันดีขึ้นเนี่ย มันคงไม่ใช่ เพราะเราเพิ่งได้โครงการเสร็จไปหนึ่งโครงการ วันนี้เรียกหาแล้วเนี่ยแสดงว่าผลมันก็จบอยู่แค่นั้นหรือเปล่านะครับ ไม่ได้ต่อต้านไม่ได้ปฏิเสธจำเป็นทำแน่นะครับแล้วก็ผมคิดว่าเราสามารถที่จะปรับแต่งให้มันเหมาะสมกับสถานการณ์กับความพร้อมที่รัฐมีมากขึ้นในเรื่องของข้อมูลได้
ไฮไลท์ค่ะคุณเจษฎา
ครับ
นายอภิสิทธิ์ฝากนักลงทุนบอกว่าพรรคประชาธิปัตย์คือพรรคที่เลือกแล้วประเทศปลอดภัยจึงขอโอกาสให้พรรคได้รับแรงสนับสนุนเพื่อเข้าไปมีพลังปราบทุจริตหยุดทุนเทาและยุติความแตกแยกในสังคมซึ่งเป็นอุปสรรคสำคัญต่อการเติบโตทางเศรษฐกิจเพื่อวางรากฐานให้ประเทศไทยก้าวไปข้างหน้าอย่างมีเอกภาพและมั่นคงนี่คือสิ่งที่พรรคประชาธิปัตย์ชูเป็นจุดขายสำหรับการเลือกตั้งรอบนี้ส่วนนายกรบอกว่าที่ผ่านมาความสำเร็จของโครงการไทยเข้มแข็งเพราะว่านักลงทุนทั่วโลกยอมรับค่ะจนไทยสามารถฟื้นตัวจากวิกฤตแฮมเบอร์เกอร์ได้เร็วเป็นอันดับต้นๆของโลกค่ะ